สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับ ก็ฝากกันเหมือนเดิมครับ เรื่องของ Facebook Fanpage นะครับ ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกันนะครับ ลิงก์อยู่ล่างทั้ง3ลิงก์นะครับ ฝากกันด้วย แล้วก็เรามากันที่เรื่องแรกครับที่เราเอามาสรุปรับฟังกันนะครับ ส่วนแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ซึ่งเรื่องแรกเนี่ยนะครับ ความพร้อมนะครับในช่วง pre-season เกมต่อไปเนี่ยนะฮะเบื้องต้นก่อนนะครับ เทนฮากเนี่ยนะครับได้มีการอัปเดตเบื้องต้นเกี่ยวกับนักเตะที่มีปัญหาเรื่องของสภาพร่างกายแล้วก็อาการบาดเจ็บนะครับ2รายนะครับ นั่นก็คือเดวิด เดเคอานะครับก็คือเดเคอาตอนนี้ มีการ confirm จากเทนฮากนะครับก็คือ ลงซ้อมได้แล้วนะครับ แล้วก็คาดหวังว่าจะมีส่วนร่วมในเกมนัดถัดไปนะครับในช่วง pre-season ราฟาเอล วารานเช่นเดียวกันนะครับ ก็สามารถลงซ้อมได้แล้ว อาจจะมีปัญหาเล็กน้อย แต่ก็ คาดหวังเช่นเดียวกันว่าเขาจะพร้อมทั้งคู่นะครับ อ่ะนี่คือการ confirm เรื่องแรกนะครับ ความพร้อมของทีมนะครับ ในขณะที่เรื่องราวต่อมาครับ ก็โยงมาที่เรื่องของเสื้อ ของแมนยูนะครับ ที่มีการเปิดตัวเสื้อ ใหม่ของแมนยูครับ เป็นเสื้อทีมเยือนนะฮะแบบใหม่นะครับ เรื่องของแรงบันดาลใจเนี่ย มีการคอมเมนต์กันออกมา หรือว่ามีการอธิบายนะครับว่า ได้รับแรงบันดาลใจมาจากสโมสรที่เกี่ยวกับเรื่องของเยาวชนอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ความกล้าหาญนะครับ แล้วก็ รวมถึงความสำเร็จด้วยนะครับ ก็จะมี ลายที่เราได้เห็นกันเนี่ยก็คือเสื้อขาวนะครับ เสื้อขาวมีตัดด้วยสีดำสีแดงนะครับนะ แล้วก็มีตราสโมสรเนี่ยนะครับที่เป็นพื้นสีดำนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แฟนผีเห็นเต็มๆแล้ว คิดเห็นอย่างไรนะครับ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้สำหรับเสื้อเยือนนะครับของแมนยูเรานะก็มีการ confirm ตามนี้นะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมานะครับ โยงมาที่เรื่องของเฟรงกี้เดยองนะครับ ที่เอามาสรุปพูดคุยกันเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการซื้อขายนักเตะนั่นแหละนะครับ ซึ่งมีการ confirm นะครับ อย่างที่เราทราบกันนะฮะข่าวออกมาตั้งแต่ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาแล้วนะครับ ก็เอามา confirm อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับว่าเฟรงกี้เดยองเนี่ยก็มีรายชื่อนะครับในการเดินทางไปทัวร์ช่วง pre-season กับทางสโมสรบาร์เซโลนานะครับ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย จะมีการตั้งคำถามกัน แล้วก็มีการจับตาดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับว่าเดยองเนี่ยจะเป็นส่วนร่วมไหมกับการทัวร์ช่วง pre-season ของบาร์ซ่านะครับ ถ้าเกิดไม่เป็นเนี่ย ไม่มีรายชื่อเดยองเนี่ยแสดงว่าอ่ะโอเคแมนยูได้ลุ้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้ มีการ confirm ว่าเดยองเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของทัวร์นะครับทำให้ดีลเนี่ยมันอาจจะยืดเยื้อนะครับ หรือ ถึง เรื่องของการที่แมนยูอาจจะหมดลุ้นเลยก็ได้เหมือนกันนะครับเนี่ยมีการ confirm นะครับจะได้เห็นว่ารายชื่อเนี่ยมีรายชื่อของเฟรงกี้เดยองที่เราเนี่ยก็กำลังตามแบบเจรจากันอยู่นะครับก็ติดตามกันดูครับ ตอนนี้มันมีบางกระแสนะบอกว่าน่าจะ มีการจบดีลกันได้ถ้าเกิดแบบมันยืดเยื้อจริงๆนะ ก็น่าจะมีการแบบจบดีลกันได้ช่วงท้ายของตลาดนะครับหรือบางกระแสแฟนบอลบางกลุ่มเนี่ยนะฮะก็ถึงขั้นแบบว่าไม่อยากให้สนใจแล้วนะครับ อยากให้เปลี่ยนเป้าหมายกันไปนะฮะแต่ทีเนี้ยนะครับก็ต้องบอกว่า ทางเทนฮากเนี่ยไม่ยอมแพ้นะครับตามรายงานเพิ่มเติมจาก เจมี่แจ็คสันนะครับนักข่าวคนดังจากเดอะการ์เดียนเนี่ยนะฮะเขาก็มีการระบุกันออกมานะครับว่าเทนฮากเนี่ยได้มีการแจ้งไปยัง ริชาร์ดอาโนนะครับแล้วก็ทางจอห์นเมอร์เทอร์นะครับเกี่ยวกับความต้องการว่าเฮ้ยถึงแม้ว่ามันจะเป็นช่วงท้ายๆของตลาดก็ตามอะแต่ว่า ยังไงเนี่ยเมื่อตลาดเนี่ยมันเปิดอยู่นะครับเหลือไม่กี่ชั่วโมงเหลือไม่กี่วันก็ตามเนี่ยคุณต้องพยายามคว้าตัวนักเตะรายนี้เข้ามาร่วมทีมให้ผมให้ได้นะครับ คือไม่เกี่ยวกับเวลาครับคือ พูดง่ายๆว่าเวลามันเหลืออยู่ก็ต้องทำเต็มที่อะไรประมาณนั้นครับนั่นคือสิ่งที่เทนฮากเนี่ยยืนยันกับบอร์ดของแมนยูนะครับว่า เอาเป้าหมายหลักก็คือคนนี้ก่อนนะครับถ้าเกิด มันไม่ได้จริงก็เดี๋ยวระหว่างนี้จะมีการแบบว่าลองหาดูว่ามีเป้าหมายสำรองไหมหรืออาจจะไม่ได้ใครเลยเพิ่มเติมอีกแล้วนะครับเพราะว่า โอเคตอนนี้มาเลเซียเอริกเซนนะครับ มาร์ติเนสนะครับแล้วก็อาจจะบวกกับพวกบรรดาดาวรุ่งอย่างพวกซีดานอิกบาลเจมส์การ์เนอร์อย่างเงี้ยนะครับที่ก็น่าจะพร้อมใช้งานนะครับบางที อาจจะ ไปลุ้นอีกครั้งในช่วงตลาดรอบต่อไปก็ได้นะครับส่วนเดยองก็มันการันตีไม่ได้นะตอนนี้นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกกันไปว่าการที่เดยองเนี่ยไปมีส่วนหนึ่งในทัวร์ช่วงซีซั่นกับบาร์ซ่าเนี่ยมันก็ทำให้กระแสข่าวเนี่ยมันเบาบางไปอีกแบบเรื่อยๆนะฮะในการย้ายมาแมนยูนะต้องบอกก่อนนะครับ ขณะเดียวกันนะครับก็คือบาเยิร์นมิวนิกนะครับก็ได้ออกมาบอกปัดอีกครั้งหนึ่งนะครับทางฝั่งบาเยิร์นก็คือเป็นผู้อำนวยการทางด้านกีฬาของบาเยิร์นนะ ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าบาเยิร์นเนี่ย ไม่ได้ให้ความสนใจคริสเตียโนโรนัลโดที่จะดึงกันเข้ามาแทนที่โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ที่ มีการ confirm ว่าไปบาร์เซโลนาเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็คือทางบาเยิร์นนะครับมีการยืนยันชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับจริงๆยืนยันมาประมาณ2รอบแล้วรอบนี้น่าจะเป็นรอบที่3แล้วนะครับที่บาเยิร์นยืนยันนะครับ แต่เบื้องลึกเบื้องหลังก็เรายังไม่ทราบนะแต่คือแบบมันเป็นการให้สัมภาษณ์ที่มันชัดเจนแล้วแหละนะครับในเรื่องของฝั่งบาเยิร์นนะส่วนทีมอื่นๆก็รอติดตามกันนะครับที่ให้ความสนใจโรนัลโดหรือโรนัลโดอาจจะอยู่กับทีมต่อไปก็ได้นะฮะ ขณะเดียวกันนะครับ ในเรื่องของลีซันโดร มาร์ติเนซนะครับก็เป็นอีกดีลหนึ่งแหละที่มันไม่น่าพลาดอยู่แล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็กำลังรอให้เจ้าหน้าที่ทางอังกฤษเนี่ยอนุมัติวีซ่าของลีซันโดร มาร์ติเนซครับก่อนที่จะมีการประกาศอย่างเป็นทางการนะครับก็อาจจะยืดเยื้อเล็กน้อยนะแต่ว่ามันไม่พลาดอยู่แล้วนะครับแล้วก็ มันอาจจะมีเรื่องของรายละเอียด เล็กๆน้อยๆซึ่งตอนนี้ทั้งสองสโมสรตกลงกันได้เรียบร้อยแล้วนะครับเรื่องนั้นไม่มีปัญหาอะไร เกี่ยวกับเรื่องของเม็ดเงินส่วนตัวนะครับเงื่อนไขส่วนตัวแล้วก็รวมถึงเรื่องของค่าตัวต่างๆเนี่ยแมนยูก็จ่ายให้เต็มที่เรียบร้อยนะครับเสร็จสรรพตอนนี้เหลือแบบวีซ่าเท่านั้นนะครับเอกสารที่ต้องรอ เรื่องของทางฝั่งอังกฤษเนี่ยเคลียร์ให้เสร็จสิ้นนะครับก่อนที่จะ เดินทางมาอย่างเป็นทางการนะครับหรือว่าเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วกันใช้คำนี้นะครับ ส่วนข่าวข้อ10อื่นๆนะครับทิ้งท้ายกันดีกว่านะครับก็มีรายงานในเรื่องของ ทางซ็องกาเร่นะครับ อิบราฮิมซ็องกาเร่นะครับมีข่าวกับแมนยู ในช่วงที่มีการประกาศแต่งตั้งเทนฮากแรกๆนะครับที่แมนยูกำลังมองหาพวกมิดฟิลด์รายใหม่อยู่นะครับซึ่งซ็องกาเร่จะมีข่าวขึ้นมานะครับของทาง PSV รายงานล่าสุดนะครับออกมาจากสกาย ทางอิตาเลียเนี่ยนะครับสกายปอร์ตอิตาเลียเนี่ยนะครับ นักข่าวชื่อว่ารูดี้กาเลตินะครับ ก็เป็นนักข่าวของฝั่งของอิตาลีแหละ มีการเล่นข่าวกันออกมาครับว่า เหมือนกับแมนยูเนี่ย พยายามมองหาตัวเลือกเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ เคยมีข่าวกับซ็องกาเร่แล้วนะครับแล้วก็อาจจะมาจริงจังก็ได้เพราะว่าในรายของเฟรงกี้ เดยองเนี่ยมันดูที่จะได้ยากนะครับ แล้วก็เทนฮากเนี่ยต้องการมิดฟิลด์เพิ่มเติมอยู่ถึงแม้ว่าจะมีการเซ็นทั้งเอริเซนแล้วก็มาร์ติเนสมาแล้วก็ตามที่แบบเล่นได้หลากหลายนะฮะแต่ว่าในรายของซ็องกาเร่เนี่ยเป็นแบบพวกแบบ รับ ธรรมชาติก็ได้นะครับเป็นตัวแบบกลับเคลื่อนก็ได้เหมือนกันนะครับคือวิ่งขึ้นวิ่งลงโครงสร้างทางด้านกายภาพอะไรต่างๆก็ดูตัวใหญ่นะครับเทคนิคดีนะฮะไม่เทอะทะนะครับก็ ราคาเนี่ยที่สำคัญก็คือไม่แพงจนเกินไปด้วยครับไม่เกิน35ล้านยูโรนะประมาณ30จนถึง35ล้านยูโร ก็ว่ากันว่าทาง แมนยูเนี่ยพยายามต่อรองนะครับให้ราคามันลดลงมาอีกนะครับต่ำกว่า30ล้านยูโรอีกนะฮะ ก็อาจจะต่อให้มันประมาณสัก20-25ล้านยูโรมั้งนะครับ แต่ว่าดูแล้วเนี่ยข่าวมันก็เริ่มที่จะออกมาแบบเรื่อยๆนะยิ่งข่าวเดยองมันได้ยากเนี่ยนะครับซ็องกาเร่อาจจะเป็นเป้าหมายสำรองที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับแล้วก็ต้องย้ำก่อนนะครับว่าไม่ใช่การมีข่าวครั้งแรกนะ มีข่าวกับแมนยูมาหลายครั้งแล้วนะครับในเรื่องของซ็องกาเร่นะฮะอย่างที่ผมบอกกันไปครับก็ลุ้นกันได้นะครับแต่ว่าเป็นการให้ความสนใจแล้วก็เป็นการแบบ สอบถามเบื้องต้นนะครับเจรจาเบื้องต้นอยู่นะครับในตอนนี้นะฮะ ส่วนในรายต่อไปนะครับรายต่อไปเนี่ยนะครับก็เป็น กระแสข่าวเรื่องของบรอมบี้นะครับบรอมบี้เนี่ยนะฮะก็ มีข่าวกับแมนยูเมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับว่า ในรายของเทนฮากเนี่ยต้องการดึงตัวมาแทนคริสเตียโนโรนัลโดตามกระแสข่าวนะฮะแต่ว่าก็ต้องบอกว่าล่าสุดเนี่ยนะครับ คือทางบรอมบี้เนี่ยก็ มีการบอกปัดเทนฮากไปนะครับว่ากันว่าคือทางเทนฮากเนี่ยได้มีการติดต่อนะพูดคุยเป็นการส่วนตัวโน้มน้าวให้บรอมบี้ย้ายมาร่วมทีมนะฮะตามรายงานของเดลิเทเลกราฟนะครับแต่ว่าทางนักเตะบอกว่าเขาตอบรับข้อเสนอของทางอาแจกไปแล้วแล้วก็ต้องการกลับไปอาแจกมากกว่านะครับ ดีลนี้ก็เป็นดีลอีกหนึ่งทางเลือกที่เข้ามาเพิ่มเติมในตำแหน่งแนวรุกหรือว่าศูนย์หน้าที่แมนยูมีข่าวนะครับเป็นข่าวแบบเบาบางนะครับแต่ว่ามันก็ลุ้นกันได้แหละเพราะว่าเดลิเทเลกราฟเล่นข่าวกันออกมานะครับนักเตะก็ไม่ได้เลือกย้ายมานะครับทั้งที่เทนฮากก็พยายามอยู่เหมือนกันนะครับในดีลนี้นะฮะ ส่วนข่าว gossip อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็เป็นข่าว gossip จ๋าเลยนะครับอยู่ดีแมนยูเนี่ยก็ กลายมาเป็นอีกทีมนะครับที่ให้ความสนใจในการคว้าตัวโจนาธานครอสนะครับซึ่งเป็นแบ็คขวาของลองนะแล้วก็มีเชลซีด้วยครับที่ให้ความสนใจนะครับตามรายงานจาก Evening Standard นะฮะก็เป็นแบ็คขวาวัย29 ปีแล้วนะครับนะคือผลงาน ถือว่าทำได้ค่อนข้างโอเคนะ แล้วก็เรื่องของเม็ดเงินเนี่ยไม่แรงจนเกินไปนะครับเพราะว่าสัญญาเหลือเพียงแค่ปีเดียวก็ไม่น่าจะเกิน10ล้านปอนด์นะครับ คือแมนยูมีข่าวเรื่องของการเพิ่มเติมแบ็คขวาอยู่แล้วนะครับแบ็คซ้ายแบ็คขวาเนี่ยแมนยูมีข่าวอยู่แล้วแบ็คซ้ายเราตัดไปแล้วเพราะว่าได้มาเลเซียมานะครับส่วนแบ็คขวาเนี่ย ก็ต้องรอดูกันแต่ว่าดาโลเนี่ยน่าจะรอดนะครับ ส่วนอีธานแลดกับบันบิซาก้าก็ต้องรอดูกันนะฮะถ้าเกิดยังไปไม่รอดก็มีโอกาสซื้อแบ็คขวารายใหม่เหมือนกันจริงๆแมนยูเล็งมาแล้วก็คือทิมเบอร์นะครับแต่ว่าแมนยูไม่ได้ไงก็เลย ต้อง ล้มแผนการซื้อแบ็คขวาไปก่อนนะครับ ขณะเดียวกันนะครับ ปิดท้ายกันนะครับก็คือเรื่องของฟิลโจนนะครับ ล่าสุดเนี่ยนะครับทางออกของฟิลโจนเนี่ยน่าจะเป็นการไปร่วมงานกับเวลลูนี่ที่ DC United นะครับมีการ confirm กันออกมานะครับจากหลายๆสื่อในอังกฤษนะฮะว่าเวลลูนี่สนใจนะครับแล้วก็กำลังให้ DC United เนี่ยพิจารณาการดึงตัวฟิลโจนมา ซึ่งมันก็มีโอกาสเป็นไปได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าฟิลโจนเนี่ย ดูแล้วเนี่ยมันมีทางออกค่อนข้างกว้างมากๆนะครับเพราะว่าเรื่องของ รูปแบบการเล่นอะไรต่างๆนะครับแล้วก็เรื่องของโควต้าอะไรต่างๆเนี่ยมันดูทับซ้อนค่อนข้างเยอะแล้วนะครับไม่น่าจะเป็นส่วนหนึ่งในแผนการทำทีมของเทนฮากแหละนะฮะ ก็มีโอกาสย้ายสูงมากแล้วก็เรื่องของอาการบาดเจ็บต่างๆที่ผ่านมาด้วยวัยด้วยอะไรต่างๆนะครับก็มีโอกาสย้ายสูงนะครับ โอเคก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ